มาถึงร้านยางนะครับ ทีมงาน พุทธิเมธซาว ยางระเบิด ยางแตก โอ้สูงไรวะ
ห้าสิบ
ห้าเซนสูงไรวะ ได้มั้ง
ยังไม่ ยังไม่เติมลมมันตัวนี้มันบ่มีลม แล้วมันก็สูงอยู่
สายันการยาง มารบกวนเรายามดึกเดินเที่ยงคืน มีบ่นะยันมีอันเดียวมีเท่านี้เตี๋ย
เอาสองหนึ่งห้าหมดเลยเนี่ย
สองหนึ่งห้า ห้าห้าศูนย์
อันนี้ศูนย์สี่เนี่ยเนี่ย
โอ้ สองหนึ่งห้าท่านต่ำ
มามาเทปคนน้อยนึง
อืม หายางใส่ครับ เอาเกี่ยวเลยนะ เกี่ยวเลย
จะหน้ามันน้อยก็น้อยนึง เดี๋ยวความสูงมันเท่ากันกับตัวเนี่ย
นี่ครับ ทีมงานของเรายางรั่วโดนเจาะยาง
โอ้เป็นหอยปากหอย
เอาเลยช่างเตอะ
แล้วมัน
ฮะ ไปบ่ได้อีกแล้วใส่ไปแล้ว พวกพวกพวกตกหลุมเที่ยวเที่ยวเนี่ยจวดจวดจวดแล้ว
นี่นี่นี่ นี่เนี่ยนี่เนี่ยเจ้าเนี่ยเออ
นี่เลยนี่เลยครับ
ลองดูว่าเรื่องตัวยาวอ่ะ
รุ่นเดียวกันเบิ้ล
นี่ป่ะ
รุ่นเดียวกันเลยนี่ซ้ำกัน
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ซ้ำกันรุ่นเดียวกันพร้อม
โอ้เมียเมียโอ้ หมันใช่ไหม
รุ่นเดียวกันพร้อม
หน้ามันคือหน้าหมาหมดแล้วนะ โอ้ได้ดีได้ดีครับได้ดี ถึงจะดอกดีก็ไม่มีผล ฮะถึงจะดอกดีก็ไม่มีผลอะไรเลย
เออตัวเดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกัน
เอาจัดไป
นี่ได้โอ้ต้องพูดพูด
จัดจัดจัดมานไปมานไป ดีเจกับน้องๆครับที่จะได้กลับบ้านวันนี้ครับมียางครับมียาง
เอ้เล่นดนตรีมาเตี๋ย
แม่นครับ
เอาออกพรรษาแล้วนี่เตี๋ย
พอมีครับ
นี่
งานไม่งานจอบ
วงดังด้วยวงดังด้วย
อืม
วงเขาดังวงเนี่ย
แหกมันมิวสิก
วงเขาดังด้วยยันวงเนี่ยเราบ่ได้อยู่ในเสาเคียดอก มันเปลียงนะ เอฟซีมือของมันหลาย
แต่นี่เล่นบ่ต้องมีเข้าพรรษาเนาะ
บ่มีดอก
บ่คือสมัยเก่าแล้ว
วางแต่จ้าง
อืม สมัยเก่าเลย นี่สมัยใหม่มันม่วนได้สุยามน่ะ
อีกอาทิตย์หนึ่งเขาที่ออกพรรษากันยังบ่ทันเนาะ
อืม
เอาลูกกับเมียก็ได้ตำกันก่อนเลย เอาอีหลี เอาลูกกับเมียน่ะเขา ผู้รับงานอยู่ในวันมื้อเนี่ย วันที่สี่ท่าน
ต่ำ ต่ำร้อนผู้ใหญ่เลย
วันที่สี่ตุลาท่านวันที่สิบตุลาก็ออกพรรษาแล้วมันเลยแม่นบ่
จากครับน่าจะประมาณนั้นครับ
เออที่ออกพรรษาแล้วยังบ่ถ่าบ่รอได้มันเอาเลิกสะดวก
เงี้ยร้อนวะครับ
บ่รอหัวมันแหละ รออย่างโตโยกันทีนั่นนะ
คือกันครับแต่ผู้อย่างปีเก่ากว่าอะไร
ปีเก่าก็สร้างมาแต่มันกลับบ้านได้
เงี้ย
มึงจะไปซีได้ปีเก่าปีใหม่ยังเห็นบ่ดอกยางเต็ม
ว่าจะไปกลับบ้านได้ยัง
ๆดอกยางเต็มๆแต่ไม่มีผลครับ มันหนัก มันหนักผู้ใดผู้ใดนั่งฟังนั่นบ่อ้วนแต่ บักเวียนโอ้บักเวียนคือบ่หนักกว่าไหนมึงตกหลุมบัดเดียวเลย
นักร้องครับนักร้อง นักร้องนักร้องนั่งฟังนั่น
จานต้นครับจานต้น
บักอ้วนน่ะดิ
นั่งฟังนั่นแหละ
โอ้บอกมันไปนั่งหลังคาแล้วต่อไปเฮ็ดให้รถยางหัวน่ะบอกมันนะ กลับไปนี่เราพี่บอกมัน รถยางหัวย้อนมึงนี่ละโอเค มึงไปนั่งฟังนั่นมึงต้องไปนั่งเครื่องหลังคา
นั่งข้างหลัง
เปิดบนมัน
เบอร์โทรเบอร์เก่านี่บ่ไหนนะเบอร์ยังไม่ลึบดีใช่ไหม นี่เดีย เบอร์นี่บ่
บ่
โอ้
เบอร์ที่จะโทรมาเมื่อกี้นะ
บ่ก็ที่เฮ็ดคลิปโฆษณาให้ประชาสัมพันธ์ทั้งออกอากาศแล้วเนาะ
เบอร์มันไม่เลย
อันนี้เบอร์ปลอมท่านนะเบอร์
เบอร์ปลอมนะเบอร์ปลอม
เบอร์แต่แปดปีที่แล้วแล้วนั่นนะ ทีมงานสายันการยางครับจัดให้ครับมารบกวนรอบค่ำรอบดึก ป่ายางยี่สิบสี่
บ่ ถือแนวติดไม้ติดมือมาเนี่ย
ชั่วโมง เฮ้ย มีบ่ที่ไม่ที่มือมี แนวหูแจ้งตาใสแล้วบ่
รถตู้แล้ว
โอ้ย
มีหลายมันต้องพกมาตอน
มา เขาบ่ได้พกมาอีกผมมาซอยชีวิตเขาได้เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เด็กน้อยมื้อนี้รถยางระเบิดสั้นมาซอยผมแน่สั้นเอายางผมมาเราใส่บ่ได้เนาะ
อู้อย่างนี้
เอายางอัน มันก็ สองหนึ่งห้า เจ็ดศูนย์สิบห้าขอบธรรมดามาใส่บ่ได้แล้วมันมีอะแดปเตอร์
ก็มาถอดไปเถอะ
ฮะ
ถอดถอดก็ได้ครับ
ว่าไปกัน
สอดฮอตอันนี้ก็
เหมือนแปลงหลุมมาครับ
รถเขามันแต่งรถล้อเขามันธรรมดาเนาะ
รถตู้คอมพิวเตอร์ปกติมันหาหูมัน
มันอยากอยาก ดีก็บ้านก็เมียงเขาหลายเป็นแต่ละคนนะ
ยางมือแข็งยางมือสอง มือสองนะเนี่ย
แม่นครับมือสองครับมือสอง
เออ เบิ่งแล้วมันเก่า
ไปเอาไปเฮ็ดกำปลา
แต่ดอกมันไม่ดี
ไอ้ดอกมันไหล
อืม
ซื้อน้ำ
อย่างบ่มีแข็งบ่มี
ซื้อน้ำดอกซื้อน้ำดอกเขาไม่ได้ซื้อน้ำมันปี
บ่มีนุ่มเลยเอาอันนี้ยังนุ่มกว่าอีก
อืม
แต่มันคือคนละลายกันบ่
หรืออะไรเด็กก็สร้างได้กลับบ้าน
บ่หมายถึงว่ายางรุ่นเดียวกัน ตัวเดียวกันครับ
ดูด้วยกันเลย
ยี่อันนี้มันบ่
ตัวเดียวกันครับรุ่นเดียวกันตัวโยกันนะ
ตัวโยบ่
อันนั้นเด้นั่นน่ะตัวเสือยาวๆน่ะอย่างนั้นน่ะ
นี่อะไรคือกันเนี่ย
เอ้ ยางกอบติฮะ
แม่นเหรอครับ
คนละรุ่นวะ รุ่นเดียวกันนี้
อันนี้ทีเฮด อันนั้น L U H
อืมมันมันคนละรุ่น
อืม คนละรุ่นกันวะ เอาดีๆได้ยันได้ให้ฮอดบ้านจะได้รับโทรศัพท์
อ๋อ ตัวนี้รับประกันบ่ต้องห่วงหรอกรุ่น
ฮัลโหลโปรเข้ายากเด้อเฮา ทีมงานบ่หลับบ่นอนได้เจ้ากับผมอะ
อันนี้ไม่ประกันวะ
เป็นห่วงน้องนุ่งลูกหลานเนี่ยมาเอาบุญน้ำมันซะด้วยนะ
ไปใส่
ผมก็อยู่บ้านมันยางแตกมันโทรหาผมเนาะ
บ่อันบ่อันที่ไปไป
กลับ
พวกนี้มาเนี่ย
กลับไล่บ้านครับ
มาจากขามสะเกียเสียง
ผ่านไปทางบ้านเรานะ
ชุมแพ
มาจากขามสะเกียเสียงพวกเนี้ย
เดี๋ยว
งานหลายๆเนี่ย ผมบ่มีงานมาปั่นให้ผมนะมันลบล้อมันงานหลาย
ทีมงานสแกขามสแกแสง
ขามสะเกียเสียงฝนตกแห้งหลายสังกะสีเจิดคอมันเขาให้เสาเล่นนะกลับบ้านเอารถ กลับฮอดบ้านแจ้งหน่อยยางระเบิดเนาะ นั่นนะโอ้ได้กลับบ้านแล้วเนาะ ได้กลับบ้านแท้ยิ้มไปเปื่อยแล้ว เมีย
ไปกลับบ้านแล้ว
เมียก็ชิดฮอดให้หาแล้ว ว่าที่กลับบ้านทุ่มหนึ่งก็ซัดฮอดสามทุ่มสี่ทุ่ม
อยู่ฮอดบ้านได้สามทุ่มหมดเนาะ
ยางสับปะรังเคียนว่า เฮ็ดให้เขาได้ห่างไกลกันท่านว่า
เจ้าก็หาทางออกมาได้อีก
ยางยี่ห้อนี้อย่าเอามาใส่อีกเด้อท่าน
บ่แม่นเขาบอกว่าบ่ต้องมาดอกนอนอยู่พุ่นละมื้อคืนเนี่ยบ่ว่า
ไล่ขาหนีกันวะ เพราะกลับไปห้อนห้องน้องเท่าเฮี้ยงกับน้องซ่องอีกยากเยอะกันบ่
เออบ่ต้อง
นั่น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 อันตรายด้วยอันตรายด้วยนะ อันตรายอันตรายนั่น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 โอ้โห ทีมงาน ช่างสายันการยาง สุดยอดประสบการณ์
ห้าสิบเนาะ
เอาเท่านั้นก็พอจากสามสิบก็พอ เติมมันจากสามสิบนั่นพอได้ไปฮอดแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนเบิ่งให้มัน
บ้านอยู่เนี่ย
เติมเลย เติมหลายๆมันนี่มีขี้ตกหลุมอีกมันยากอีกเด้ยากเจ้าอีกเด้
แต่ทางไปนี่หลุมมันแห้งหลายไปดิ
พวกเราก็จะทำเหมือนกันเหรอ
โอ้ยกูบ่ไปแล้วบ่ทีนะอีนอนแล้ว
ผมมีโอกาสได้ต่ำแล้วครับ
ดีวะคุณยายเราซอยลูกบ้านดีอ่ะ
โทรหาก่อน
โอ้ หัวบ่
นี่คุณยายยังสิแหม่ไป
เอาอีกแล้วเขาแหงปล่อยแหงแซงจะมาจังซี่ยังไงนะ
สนับสนุน ลูกบ้านเดือดร้อนนี่บริการดีจังซี่ล่ะ
ลูกบั้นนี่
สมัยนายโอ้ได้เป็นอยู่
เขาบ่เรียกดอกเขาสิค้านเรียกแล้ว ผ่านผ่านผ่าน บ่มีหัวมีซึม ไปอีก
โอ้เราอย่างไรที่เสียงดังแต่ว่าพอทีเลย
ไปฮอดใส่บุกว่าบ่เปลี่ยนดอกยางเส้นเนี่ยอีกปีบุกว่าได้เปลี่ยนนะ
นั่นเจ้า โอ้ยว่าคือเนาะ
พูดแล้วเอาจนมัน แตกแล้วพูดแล้วก็สิเปลี่ยน
แม่น
พูดเหรอครับ
พูดล่ะ มึงว่าดอกหน่อยด้วยนะพอสูบแล้วดอกเตรียมเปี้ยอีกโอ้ยจนลืมขาวกว่า
อยู่ด้วยกันเป็นบุคคลใดด้วยกันสิ
ตอนอยู่กับอันบ่ทันอันสูบลมดอกบ่มีพอสูบลมแล้วดอกพึ่งขึ้นมันยังมันน่ะมันดอกเห็ดวะ
เสียงฝนมันดิ
เออถือฝนถึงนะ
เสียงฝนมันขึ้นนะ
ถือฝนถือลมถึงน้ำพึ่งขึ้นมันดอกเห็ดเอ้า ขอบคุณสายันการยางครับติดต่อได้ครับที่บ้านห้วยหลัวครับ สาขาใหม่สาขาใหญ่กว่าเดิม
ลูกหัว
บริการทุกระดับประทับใจ โทรได้ตลอดยี่สิบสี่วางแต่บ่เมาเรา
อืม แต่มีติดมาน้ำก็ดี
<laughs> ฮะ
แต่มีติดมาน้ำก็ดี
โอ้ยบ่ได้ติดมือมานำยังวะ
นั่นบ่ล่ะโอ้คุณยายนี่
เสียเปรียบนายันถึงวะ บ่ได้ติดมือมาให้วะ
โอ้ซอยลูกบ้านเอ้ยคุณยายเนี่ย
เอาเรียบร้อย มันมานแล้วด้วยนะมานแล้วไป
มัน
เอาคลิปนี้เอาเท่านี้ละ
แต่ทางไหนก็นี่
พามันไปเปลี่ยนยางก่อน
เดี๋ยวแม่แม่มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน
ขอบคุณสายันการยางครับ
ที่ปั๊มนะกูไม่ได้ปั๊มผมบอกว่าเอามาให้